หยิบมาดูวันนี้ เราจะมาเสนอ เซเลอร์มูน ถ้าดูจากรูปแล้วเนี่ย ก็จะคิดว่าเป็น sailormoon The movie ของภาค S ใช่ไหม จริงๆก็ใช่ เพราะว่าในเนี้ย จะมีเป็นเนื้อหามังงะ ของเซเลอร์มูนที่ถูกมาทำเป็น sailormoon เอส The movie นี่เลย อันนี้เลย รูปภาพเนี่ยถอดแบบออกมาได้อย่างชัดเจน เหมือนภาพหน้าปกของ มังงะมากๆ ที่เห็นอยู่ก็จะมีนิตยสารบิ๊กตูนแล้วก็มังงะเซเลอร์มูน มาเดี๋ยวเรามาดูที่อย่างแรกกันก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้จะเป็นเซเลอร์มูน ภาคความรักเจ้าหญิงคางูยะ อันนี้เขาจะทำมาเป็นพิเศษ big book เล่มใหญ่ๆ ขึ้นมา2เล่ม แต่จริงๆเนื้อหาเนี่ยถ้าอ่านจากมังงะมันก็จะเป็นเล่ม 11 แบ่งออกมาเป็น2เล่มใหญ่ ก็จะใช้กระดาษดีมากเลยนะ กระดาษขาวจั๊วะ น่าจะเป็น กรีนลีฟแต่กรีนลีฟสีขาวแล้วมั้ง อันนี้ติดสกอตเทปคิดว่ามันจะแบบว่าช่วยรักษาหนังสือ แต่พอกลายไปมันกลายเป็นคราบกาวซะงั้น เนี่ยมันก็จะแบ่งครึ่งกันอยู่ตรงนี้ ต่อมาก็จะแบ่งออกมาเป็น part ที่2 ซึ่งอันเนี้ยลูน่าร่างคนจะขึ้นปกเลยนะ ซึ่งจริงๆเนื้อหาเนี่ยข้างในนะ มันก็จะคล้ายๆ กับที่ The Movie เอาไปทำเลย จริงๆมันก็ต้นแบบก็มาจากที่นี่แหละ แต่มันก็จะมีปรับเปลี่ยนนิดนั่นหน่อย เพื่อ ความสนุกยิ่งขึ้น นี่เราจะได้เห็นลูน่าร่างคนในนี้ด้วย สวยงามลายเส้นก็จะพลิ้วๆหน่อย อันนี้ผมเซเลอร์มูนนี่ แอบมาลงสีเหลืองเอาไว้ นี่เลย ตอนที่ลูน่าแปลงร่างเป็นคน สวยงามนะ ก็ดีนะที่ทีมแอนิเมชันเขาทำเป็นภาพ The Movie แล้วก็ follow ตามหนังสือเด๊ะๆเลย ทำให้เราก็ได้รับอรรถรสจากหนังสือนะ รู้สึกเหมือนประมาณว่า เขา เคารพในงานเขียนของ คุณนาโอโกะนะ ดูดิคราบกาวเละเทะไปหมดเลย ต่อมาเป็นนิตยสารที่เราสมัยเด็กๆ บิ๊กตูน ยังคิดถึงบิ๊กตูนอยู่นะ เดี๋ยวไว้จะทำคลิปเกี่ยวกับคลิปบิ๊กตูนนะ เล่มนี้ปีที่4 วางขายปี 2538 รูปนี้มันมาก่อนการมากๆ สวยงามแต่รู้สึกจะ ภาพมันจะกลับด้านกับ ทั้งในมังงะแล้วก็ปก The Movie นะ ข้างในนี้ก็จะมีสกู๊ปของภาค The Movie อยู่ โห ทำสกู๊ปตั้งแต่ปี 38 แต่จริงๆก็มันก็เกิดขึ้นราวๆปีนั้นนั่นแหละ ประเทศไทยเอาเข้าช้านิดนึง ในเล่มบิ๊กตูนเนี่ยก็จะมีเนื้อหาต่างๆนี่เป็นรูปปกต่างๆมาเรามาหาเซเลอร์มูนกันดีกว่า อุ๊ย คาคุเรนเจอร์ นะ นี่คือเนื้อหา The Movie ที่เป็นสกู๊ปที่อยู่ในเล่มนี้นะ ก็จะบอกว่าลูน่าเป็นใคร โอ้ไม่น่าเชื่อก็เขาก็สามารถลงภาพได้เยอะอยู่นะ ต่อมาก็จะเป็นภาพ ในอนิเมะภาค S นิดหน่อย ดูดิ ขนาดเมเชียสผู้เคียบขึม ยังเป็นแค่ภาพล่างอยู่เลย ในนี้ก็จะมีหลายเรื่องและท้ายเล่มก็จะมีนี่ เซเลอร์มูนภาค1แบบสีสี ซึ่งตัดมาจากในอนิเมะแล้วก็ทำมาเป็น ฉากๆลงมีอยู่แค่นี้แหละ มาวันนี้เราก็มาลำลึกกันถึงเซเลอร์มูน ภาค The Movie กันแค่นี้นะ เดี๋ยวคราวหน้านะ ถ้ามีโอกาสจะทำเกี่ยวกับนิสานบิ๊กตูนนะ ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย